สวัสดีค่ะ เดี๋ยว Kru Pom จะมาสอนเรื่อง if clause นะคะอ่า if clause เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอ่า grammar ที่ออกข้อสอบ เวลาเราเจอ if clause เนี่ย ปกติมันจะมีอยู่ สี่ สูตรนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้ที่สำคัญของ if clause เนี่ยคือ verb ทีนี้ถ้าเกิดเราจะสูตรแรกเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็น verb ปัจจุบัน verb ปัจจุบันนะคะ คู่กับ verb หนึ่ง คือไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติม es ไม่ต้องเติม ing ไม่ต้องเติม ed นะคะ เราสังเกตตรงนี้ค่ะ กรณีนี้คือไม่มีประธาน ถ้าเราไม่มีประธานเนี่ยตอบ verb หนึ่งไปเลย ทีนี้สูตรสองก็คือถ้าเราเจอข้างหน้าเป็น verb ปัจจุบันนะคะ ข้างหลังเนี่ยมีประธานจะตอบเป็นอนาคตนะคะ อนาคตก็คือ will verb หนึ่ง ปัจจุบันคู่อนาคตนั่นเอง ต่อมาสูตรสามคือ verb สอง คู่กับ would verb หนึ่ง ส่วนสูตรสี่ก็คือ had verb สาม คู่กับ would have verb สามอ่ะ ทีนี้ตรงไหนนะคะที่เป็น would เนี่ย ตรงไหนที่เป็น would สามารถที่จะเป็น could should might ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย have ตามด้วย verb ช่องที่สาม ตรงไหนที่เป็น will สามารถที่จะเป็น can ก็ได้ หรือเป็นคำว่า may ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกัน ทีนี้เสริมนิดนึงนะคะ ตรงสูตรสาม สูตรสามเนี่ย ตรงที่เป็น verb ช่องที่สองเนี่ยนะคะ เวลาที่เราเจอคำว่า was กับคำว่า were นะคะ สองตัวนี้เป็นช่องสอง เวลาเราเจอ if clause เนี่ยนะคะ จำไว้เลยว่าใช้ were กับทุกประธาน เราไม่ใช้ was นะคะ ใช้ were กับทุกประธาน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ เวลาเราเจอ if ขึ้นต้นประโยคนะคะ ให้เราวงกลม อ่ะ เวลาเจอ if ขึ้นต้นประโยคปุ๊บวงกลม if แล้วก็สังเกตนะคะ มันจะมีคอมมาให้เราวงกลมคอมมาด้วย อ่ะ เจอ if วงกลมเห็นคอมมาวงกลม ทีนี้ขีดเส้นใต้ verb นะคะ สำคัญมาก verb คือคำว่า is delay เวลาเราดูว่ามันเป็น tense ไหนเนี่ยนะคะ ให้เราดูที่ตัวแรก is เป็นอะไรคะ เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ ปัจจุบันต้องคู่กับอนาคต ทีนี้ตรงเนี้ยมันไม่มีประธานใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไม่มีประธานเมื่อไหร่ปุ๊บตอบ verb ช่องที่หนึ่งเรียกว่าหนึ่ง infinitive อะนะคะ คือไม่ต้องเติม ed ing เอ่อไม่ต้องเติม s es เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอกรณีที่มีขีดให้เติม แล้วข้างหน้าเนี่ยไม่มีประธาน ไอ้ขีดที่ให้เติมเนี่ยติดคอมมาเลยเนี่ยจำไว้เลยว่าตอบ verb ช่องที่หนึ่งหรือเรียกว่า verb infinitive นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ verb ช่องที่หนึ่งก็คือข้อ C cat นั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อสองเห็น if อ่ะวงกลม แล้วก็เห็นคอมมาปุ๊บวงกลม ขีดเส้นใต้ verb verb คืออะไร verb ก็จะอยู่หลังประธาน เพราะฉะนั้น verb คือคำว่า need need เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะมันต้องคู่กับอนาคตทีนี้มันไม่มีประธาน ถ้าไม่มีประธานเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะคะ ตอบ verb ช่องที่หนึ่งหรือ verb infinitive เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ verb infinitive ก็คือข้อ อ้าว ไม่มี อ่ะ เป็นข้อ A นะคะ เอา S ออกตอบข้อ A ต่อมาข้อ สาม ข้อ สาม นะคะ เวลาเราเจอ if วงกลม คอมมาวงกลม ขีดเส้นใต้ verb verb อยู่ไหน ถ้าขีดอยู่ฝั่งซ้ายให้หา verb ฝั่งขวา ถ้าขีดอยู่ฝั่งขวาให้หา verb ฝั่งซ้ายนะคะ ทีนี้ข้อนี้ขีด verb ฝั่งขวาคือคำว่า will type เป็นอนาคตใช่ไหมคะ อนาคตก็ต้องคู่กับปัจจุบันถูกไหม ทีนี้ปัจจุบันก็จะมีแค่ตัวเดียวคือข้อ A นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ สี่ เห็น if วงกลม เห็นคอมมาวงกลม ขีดเส้นใต้ verb อ่ะ ทีนี้ขีดอยู่ฝั่งขวาให้ขีดเส้นใต้ verb ฝั่งซ้าย verb ฝั่งซ้าย is นั่นเอง is เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ ปัจจุบันก็ต้องคู่กับอนาคตมีประธานไหม มี เพราะฉะนั้น อ่ะเผอิญเราเห็น can ใช่ไหมคะ can will may ได้หมด ถ้าเราเจอพวกนี้ปุ๊บ ขาดแค่ verb ช่องที่ หนึ่ง infinitive verb ช่วยตามด้วยช่อง หนึ่ง infinitive เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B boy นั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาต่อกันเลยนะคะ ต่อมาเห็น if ก็เหมือนเดิมค่ะ วงกลม คอมมาวงกลม หาคอมมาให้เจอนะคะ อ่ะ if วงกลม คอมมาวงกลม ขีดเส้นใต้ verb ขีดอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ขีดเส้นใต้ verb ฝั่งขวา ฝั่งขวา verb ก็คือคำว่า will have to เอามาด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นก้อนเดียวกัน ถ้าเราเจอ will verb หนึ่งปุ๊บ อนาคตคู่กับปัจจุบันทันทีนะคะ เราไปหา verb ปัจจุบัน ปัจจุบันมีข้อ A อ่ะ แล้วก็ข้อ D dog นะคะ ทีนี้ you ใช้กับ verb ที่ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ไล่มาไม่มี if ใช่ไหมคะ ไล่มา เห็น if อยู่ตรงกลาง ไม่ต้องตกใจนะคะ if เนี่ยสามารถที่อยู่ตรงกลางได้ ก็เหมือนเดิม ขีดเส้นใต้ verb ฝั่งซ้าย will call อนาคตใช่ไหมคะ อนาคตคู่กับปัจจุบันอ่ะ นี้เราก็ไปดู verb ปัจจุบัน อันนี้ไม่ใช่แน่นอนตัดทิ้ง am ใช้กับ I flight ตัดทิ้ง เหลือ are กับ is flight เนี่ยเป็นหนึ่งไหมคะ ถ้าเป็นหนึ่งตอบ is ข้อ A อ่ะ ถ้าเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเอกพจน์ เอกะแปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ใช้กับ verb เอกพจน์ด้วยกันคือ is ส่วน are เนี่ยเป็น verb พหูพจน์นะคะ ต่อมา if วงกลม คอมมาวงกลม ขีดเส้นใต้ verb คือ would take อ่ะ เป็น would verb หนึ่ง would verb หนึ่ง คู่กับ verb ช่องที่สอง ช่องที่สองก็จะมีข้อ A กับข้อ B boy นี่ตัดทิ้ง นี่ตัดทิ้ง ทีนี้จำไว้เลยว่า if ถ้าเราเจอ verb สอง คู่กับ would verb หนึ่ง ถ้าเราเจอ was กับ were นะคะจำไว้เลยว่าใช้ were กับทุกประธาน เราไม่ใช้ was นะคะ ใช้ were กับทุกประธานเลย จะเป็น she ก็ใช้ were he ก็ใช้ were I ก็ใช้ were เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัด was ทิ้งตอบข้อ B boy นะคะ ต่อมาข้อ แปด เห็น if วงกลม คอมมาวงกลมขีดเส้นใต้ verb นะคะ ถ้าขีดอยู่ฝั่งขวาให้ขีดเส้นใต้ verb ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคือคำว่า were ใช่ไหมคะ were เป็น verb ช่องที่สอง เพราะฉะนั้นคู่กับ would verb หนึ่ง อ่ะแล้วก็ตัดนะคะ ทีนี้เหลือ would accept เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D dog นะคะ ต่อมา if วงกลม comma วงกลมขีดเส้นใต้ verb คือ would apologize เป็น would verb หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอีกขั้นต้องเป็น verb ช่องที่ สอง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง อ่ะ verb สองมี had กับ were จำไว้เลยว่า had มันมาคู่กับ verb ช่องที่ สาม had verb สามนี่มันจะเป็นสูตรสี่ had verb สามคู่กับ would have verb สาม แต่ข้อนี้ต้องตอบเป็นช่อง สอง ธรรมดาคือ were นะคะ ตอบข้อ C cat ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถที่จะถามมาได้ทาง Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช engteenenglish แล้วเจอกับ Kru Pom ที่นั่นค่ะ